แล้วอยู่ๆมันก็ตะโกนออกมา เอกก็เอกก็แบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตะโกนออกมาแล้วบอกว่านี่มึงอาบน้ำจริงไหมเนี่ย
เออ
เออเพราะว่าพื้นห้องน้ำอะแห้งสนิทเหมือนไม่มีคนเคยใช้ห้องน้ำมาก่อน
อ้าว ทั้ง ๆ ที่เราเพิ่งอาบ
เราเพิ่งอาบน้ำพี่แจ๊ค
เอ อ ๆ
เอกก็งงมากพอเอกไปเห็นปุ๊บเอกก็ไม่เชื่อสายตาตัวเองอะเพราะเราเพิ่งอาบน้ำจริงๆแล้วเราเป็นคนอาบน้ำนานเราแบบใช้พื้นที่เราร้องเพลงเราคอนเสิร์ตในห้องน้ำ
อา ครับ ครับ
<chuckles> เราก็เลยแบบรู้สึกว่าโอเคมันมันแปลก แล้วแหละก็เลยบอกมันว่าโอเคงั้นอยู่รีบอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นหน้าขึ้นผมกันแบบแต่งหน้า
อืม
แต่งตัวกันอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วอ่า พอเสร็จเพื่อนก็อาบน้ำเสร็จแล้วเอกระหว่างนั้นอ่ะก็คือด้วยความที่เราลืมไดร์เป่าผม
อืม
อืม เราก็เลยจะต้องไปหาไดร์เป่าผมที่ห้องนั้น
ครับ
แล้วก็ก็เหมือนมองไปปกติแล้วถ้าเราไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรไปไปโรงแรมเราก็จะได้เดินเข้าไปตรงแถวแบบตู้เสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยเนาะมันจะเก็บไว้ในนั้น
ครับ ใช่
เออเราก็เลยมองไปที่ตรงนั้นแต่ยังไม่ทันจะลุกเลยนะมันก็ได้ยินเสียงคนเคาะ ตึกตึกเนี่ย
เคาะมาจาก
อืม เคาะมาจากประตูไม้ประตูเสื้อตู้เสื้อผ้าไม้
เออ คือ เคาะเคาะมาจากตู้เสื้อผ้านะไม่ใช่ประตูเออ
เก่าๆตู้เสื้อผ้า
ๆ ๆ
อืมตู้เสื้อผ้าแบบป๊อกป๊อกเอกได้ยินก่อนรอบหนึ่งแล้วเอกก็
เออ
คิดในใจอยู่ว่าโอเคจะเปิดต่อดีไหมหรือเราจะเลือกถอยไปเลยง่ายกว่า
อา ครับ ครับ
ทีนี้อ่าเพื่อนมันก็ตะโกนออกมาว่าแบบเออมันเพิ่งนึกได้เหมือนกันว่ามันก็ไม่ได้เอาใดมา
อืม
เราก็อาจจะต้องหาแล้วล่ะมันเป็น mission ที่จะต้องทำแล้ว เอกก็เลยกำลังจะลุกขึ้นไปแบบไปเปิดดูตู้กลายเป็นว่าตู้อะมันค่อยๆแง้มออกมา
อืม ครับ
อืมแง้มออกมาทางซ้ายแล้วก็ทางขวาเนาะแล้วพอทางซ้ายปุ๊บเอกเห็นผ้าขาวๆตอนแรกเข้าใจว่าเป็นผ้าธรรมดา
ครับ อา
แต่ว่าพอจ้องไปอะ silhouette มันเป็นเหมือนคนอยู่ในผ้าขาวๆที่โดน้ห่ออยู่
เฮ ย
แล้วก็มีสายสิญจน์สีแดงอะโดนผูกไว้แล้วดิ้น
เฮ้ย
ดิ้นอยู่ในนั้นครับไอ้ที่เราได้ยินเสียงเคาะอะมันคือเสียงเขาเหมือนเอาหัวโขกประตูปึ้งปึ้งปึ้งอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ใช่เอกก็เลยแบบตกใจมากแบบ ตกใจแบบกรี๊ดเลยอะใส่เพื่อนแล้วเพื่อนก็แบบวิ่งออกมาเพราะว่ามันอาบเสร็จพอดีแล้วมันก็ตกใจ
อืม
ทีเนี้ยไอ้คนที่ดิ้นอยู่อะระหว่างที่เรากรี๊ดปุ๊บอยู่ๆมันก็จากดิ้นตรงตรงในตู้อะครับมันก็ดิ้นตกลงมาใส่พื้นใส่ใส่พื้นแบบหน้าเรา
ครับ อา
เราก็เลยวิ่งกระกระโดดออกมาพอกระโดดออกมาเสร็จปุ๊บเพื่อนเราอะ เดินออกมาแล้วก็แตะจับไหล่เราพอดีแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเป็นไรแค่ประตูเปิดเองเองคือเพื่อนไม่เห็น
อา อา อา
เราอะเห็นแล้วเราก็แบบเออไม่แบบเหมือนเราก็พูดว่าแบบเออมึงมันมันมีอันนี้ตรงนี้ตรงพื้นอะไรอย่างเงี้ยพอเราลืมตามามันก็ไม่มีแล้ว
อืม
เพื่อนก็แบบอันนี้คิดมากไปปะเนี่ยอ่านเรื่องนู้นเรื่องผีเยอะไปป้าอะไรเงี้ยเราก็เอาโอเคโอเค
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแต่งตัวแต่งหน้าแล้วก็รีบออกจากที่นี่ไม่เป็นไรเพราะเราจะกะว่าแบบแค่อาบน้ำแล้วเราฝากกระเป๋าให้เสร็จ
อืม
อืมซึ่งถ้ามันเจออย่างเงี้ยเราคิดแล้วแหละว่าเราคงจะไม่กล้านอนที่นี่ต่อ
อืม
อืม เราก็เลยรีบ จัดแจงแต่งตัวแล้วออกไปข้างนอกเนาะแล้วระหว่างที่เราออกครับมันก็ยังไม่มืดมากมันก็ยังโอเคนะตอนที่ระหว่างเราเรียกรถไปที่นู่น
ครับ อืม
ทีนี้พอไปถึงคอนพอไปถึงคอนเสิร์ตมันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอีก คือทางเข้าอะครับปกติเราเข้าคอนเสิร์ตเราจะเจอการ์ดตรวจตัวเนาะ
ครับ
พอเราตรวจของเราเสร็จปุ๊บ ทีเนี้ยหลังเราพี่การ์ดอะเขาคุยกับใครไม่รู้
อืม
แล้วอยู่ๆเขาก็พูดว่าเออเข้าไม่ได้นะครับ
อืม
เออแต่พอเราหันไปอ่ะเรานึกว่าเขาคุยกับเพื่อนเราแบบเพื่อนเราลืมตั๋วไหมเราจะได้เอาไปให้
อา อา
แต่ลืมไปว่าเราอะให้มันมาตั้งแต่ก่อนเข้าแล้วแล้วเพื่อนเราไปยืนอยู่ข้างหน้าเราก็เลยแบบหันไปมองแล้วเห็นพี่เขาอะ
ครับ
เหมือนยืนคุยกับอากาศอะไม่มีคน
เออเออ
เราเลยแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วรีบเดินดีกว่า
เออ
กลัว เราก็เลยรีบเดินไปเกาะเพื่อนแล้วก็แบบเออเดินเข้าไปเพราะบัตรมันเป็นบัตรยืน
ครับ
มันต้องแบบเหมือนรีบเข้าไปแย่งชิงที่อืม
ครับ
ครับ อ่าพอเอกเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นเวทีตรงกลางเดินออกมามันยาวๆอย่างเงี้ยครับแล้วเอกก็เลยไปไปจับจองด้านหน้าเพราะเราก็กะว่าจะแบบถ่ายรูปเขาศิลปินอะไรเงี้ยเนาะให้เต็มที่
อืม อืม
อ่าพอเราไปยืนตรงเวิ้งนั้นน่ะกลายเป็นว่าเป็นเวิ้งเดียวที่ตรงอื่นน่ะคนแน่นหมดเลยแต่ตรงเอกอ่ะ ไม่มีคน
อา
เออแปลกมากแล้วเพื่อนก็บอกว่าเออก็ดีเราก็ถ่ายรูปกันไปเลยจะได้ไม่ต้องติดคน
อา ครับ
เออมันก็มองเป็นแบบในแง่ดีไปเราก็โอเคดีแหละแต่เราได้รู้สึกว่าเออตรงอื่นมันแน่นหมดเลยนะเว้ยยกเว้นตรงเรามันไม่แปลกหรอมันไม่ใช่แบบบัตรคอนเสิร์ตที่เป็นนั่งนั่งด้วยไงเพราะปกติถ้ายืนเขาก็จะต้องรีบกรูกันเข้าไปแบบใกล้ที่สุด
อืม ครับ
เออแต่ก็อ่ะ